ไป
สบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขูสุคนที่มาเบิ่งมาส้ม
สบายดี เอาเช็ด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 เอาใช้บัตร
ตั้งได้ไหม ตั้งไว้ให้แหละตั้งแต่
ตั้งร่างไว้ทั้งพี่โลดพะยอย
ตั้งแต่น้ำหมองอนามัยมันอยู่มีแต่ฝุ่นมีแต่หยังเออ
หลายอะไรเนาะ
ขนตู้ออกมาแล้วปลาลุงมาหอดเทือนแล้ว มาหอดหน้าแล
สบายดี้
ว พอน้องดีกับ
อืม
เป็นผู้โชเฟอร์ขับรถไถ
พูดลอย
โชเฟอร์ลอย
มันมีน้ำทางผม
เหียน้ำทางน้ำบ่
มันมีน้ำทาง กล้าลบลงเนาะ
อืม
ลม
อืม
อีกออกมาน้ำเนาะ ทุกเดียว เด็กของเด็กนี้
ป้าโถเอา สองหน่วยหรือสามหน่วยนี่
ตู้สองหน่วย แต่ว่า
อืม
ยังอีกสองหน่วยตู้น้อย
อีกรอบนี้นะบ่เบิดบ่
อย่ามัวตัวเขาให้มาก่อนนำ อ้าวมันก็ล่มพอดี ลมหือ
ป้า
ลมเนาะ
พัดลมน้อยเด้นะ
อ้าวโธ่
ก็ของมันหน่อยๆบ่แล้วบ่ได้หน่อยเด้อ
บ่หน่อยแล้ว
ใช้เปิดมันไม่ใช่ตัวนี้
เบิดแบตติ
เกิบข่อย นั่น เอาเกิบเอามา
โอ้ โลก
เกิบเอื้อยเกิบเอื้อย มีแต่มุดมุดมุดมัดมัด เกิบเอื้อยมันใส่บ่ได้ดอกอันนี้นะ
เขาแรกเลยว่าออกแค่ร่างลงกระพันแล้ว ลงได้อยู่ที่สองคนตู้มอน
เออได้เนาะมันนักเลย
มอนเบาๆ ตั้งไว้ท่านี่มันออกมาจึงมันทำความสะอาดสะอาดยังหลายอย่างอยู่เรื่องล้างตู้
โอ้ยคนบ่ได้อยู่เฮ้ย เฮ้ยพะยอยใช้แว่นมาห้อยมาวะ มันคือแท้เนาะ
พาเขาไป ย่างปัดไปย่างบ่ทันเขาไปถามว่าหึงว้าย
โอ้ยรถไถใส่เลขสองบ่ได้ให้สร้างแป้งรถไถให้แล้ว
ว้ายมั่ง โอ้ไปตรงได้
เออใส่ได้แต่เลขหนึ่งหวยไปคาดมันจะหอดถึงมันได้บ่
เขาเรียกว่าจับ
เออมันเขาเลขบ่ได้มันรวมเลยกันเขาห้องหัวห้องแวนให้
ห้องขึ้นหน่อย
จะจึงได้ไป
เดี๋ยวเงาหันแล้วเงาก็ ไปตรงได้ ห้องเอา
แต่ต้นนี้ก็สะอนามัยที่น้ำปูเทียงนาเนี่ย
เป็นยังนี่
เชื่อน้ำมัน
นักแท้
อ้าว ของร้ายกระเดาะบัด
อืม
ป้าไว้ก่อนพะยอย
ป้าประเทศเดี๋ยวละ
เดี๋ยวเรามาดิ
ศาสตร์ก็มีหลายพื้นอยู่เนาะ
อืม
ใช่ลูก โอ้ยพญาอ้อย
ไม่ใช่หรอก จาน
มันขาดแล้วบ่
ลุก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 
ขาดก็เอางี้ออกมัน
นี่
ใส่เสื้อใหม่ก็ได้
ขาดนี่คือใหม่ๆครับ
เออตัวนี้ขาดไหม
ใครอยู่หนูบ่ล่ะกินเบิดเนาะ สะอาด
ต้องไหวนะ มัน
ง่าย
โอ้พ่อใหญ่อ้อยได้กาแฟบ่เนาะ
แค่สองซอง
เออ ส่งบ่
ผ่ายัง
บ่
จับหายหรอบ่
ตู้เต็ง
คือ หมอเสียบน้ำได้บ่
มีอยู่น้ำฮ้อน
น้ำมันมี2 กิโล
เดี๋ยว จะไฟลง มันลงเลย
เยอะไปเยอะครับ
โอ้ยเสียงสดเสียงสดอีหยังเด้มาให้น้องเบิ่งแหน่ลูก
อ้าวบ่รักไปบ่
นะ หมอน
ไปแก้บ่
อย่าไปสอเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ผู้เสียงหยังน่ะ
ออกออก หลอกมัน
โอ้โอ้มันล่มเด้อแตกเด้อ
นี่
ขาหัก ขาหักแหละ
น่ะ
มันจะโยก ถ้ากันหักบ่
ได้บ่ มาแล้วก็ได้
ค่อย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 
ลงเลย
อ้าวขาด
เดี๋ยวจะเกินไป
ขาหักไว้หัก
ข้ามหักบ่
ครับกลาง
ตู้เสือดิตู้ม้อนจะบ่นักมาได้
จับน้องจับน้องเด้อจับน้อง
ไปหน่อยก็ได้
บ่ลง
ไปได้บอกคานี้ก็ได้เหนียว ได้ไปมีคนรถห้อง
บ่ลง ลงมือพาลงพาลงพาลง
มาห้ามไปจะไปสอบมาได้แล้ว
ว่ามันไปย่อเลยนะ อยากลงไปย่อบ่ บ่ บ่อยากลงไปย่อตาตุกเธอโอ้ย ตาสันเดียวนะ
กำลังเครียดหนักตอนนี้โอ้อีคิวซังกำลังมาโอ้ พ่อกำลังยกของ โอ้เคร่งเครียดกับพ่อจังเลย
ลงมาจะทำเขา
โอ้ ย
เออ โอ้ย
ตู้ยังนี่
หมอนหมอน
บอกใส่ห้องเนี่ย
ขาบ้าอีกบ่
เออไปเอาอีกค่ะแหละ
ถ้าสีขาวน้ำสีไทยอย่างนี้อันนี้ ถ้าบุคีเละน้ำพดาวเนี่ย
ของแท้เลย
ของแท้
เรา
จ้าของแท้จ้าของแท้เป็นของยาเด้อนี่เด้อ
โอ้ยคือละอันนั้นแท้ เอามา
แม่อยากกินกระปูบ่
ปิ้งกบปิ้งปลาแจ่วปลาลุงเลย
หนูกล้ากินนะโอ้ย
เดี๋ยวนะถ้วยน้องน้ำขึ้นมาโลดนะ ไว้ให้พ่อมาห้ามกิน
เบิ่งถูกมาก่อน
โอ้
กินนะชากินลูกกิน
กินบ่
กิน
เบิ่ง
กิน
เอาบุกกาบายโอ้ยเบิ่งเบิ่งนี่มันก็
กินแล้วไปต่อมาเด้อพี่น้องกินข้าว
บ่อยาก
มาเด้อพี่น้อง
เอาเลยเฮาปัดแบบ
ไปป่าลูก
จ้า กินลูกกิน
แล้วเราหาเครื่องใช่เดียว
สบายดีป่าลูก
หืม
เขาก็ไปรอหาเครื่องมาใต้เอื้อนแล้วกลับออกมา เครื่องโอ้โห เครื่องฉัน
เมื่อคืนนี่เจ้าชานอยู่
ฉันมืดเครื่องของเลยจ้ะ เข้านี่เลย
เอาผมมือ
ร้อยไปนะ
ลูกเคยจะว่าใส่เบ็ดนะใช่ไหม
โต
บ่พี่น้องอ่ะ
ฮะ
ลูกเคยจะว่าใส่เบ็ดเท่าไหร่
เอาผมมือเลย
ใช่ อะไร
มันได้อยู่เหรอ
บ่นะ ผมอยากรู้ว่าไม่ใช่คือ
จะเข้าใจได้ไรเหรอ
บ่ต้องถือไก่ดอกไก่เดือ
เบิ่งกระปุก
แล้วแม่ยายมันถือใจเนี่ย
มันได้ ไก่กินน้อย เบ็ดไก่ได้บ่
จักมาหื้อหรือยัง
มันบอกกูดอก
มือหนัง
ก็ยากแค่นั้นแหละ
มือแล้วใส่ต่ออีก
ขันมันยังมันอยากใส่มันก็ไปเสียบอยู่เด้อใส่รถแล้ว ใส่เบ็ดปยามมันก็โหดเกินแล้วเลย
เพิ่นน่ะกินแล้วฮักให้แน่เอาไปฉีดให้ลูก ไปป้อนเอาล่ะมาห้ามก็ได้
อันนี้ของ
นั่งลงตี้มาห้ามก็อย่าวนเอื้อยตี้
อันนี้ นี่พอเอาไห่ดิชิ้น
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
มันกบนี่
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงให้เรียบร้อยกินข้าวต้องนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลง มันอิ่มแล้วมาแม่ป้อนเลย
ตะปูเอ้า
ตะปู
ปูเราจะตู้เด่น
เล็กมันได้เหยียบนี่เฉียบจุบไปได้นี่
โอ้ยเหยียบนี้เลย โอ้ดิ
เด้พ่อใหญ่ใส่เบิ่งดูฮะ
ยังมาทันว่าใส่ก่อนอ่ะ
ของแท้ <laughs>
เอาเฮ้ย
อันอยู่บ่ลูก เอาแม่แว่นนะ
เอา
<laughs> มันยาน เอามา
เบิ่งอยู่เออ เล่นปูปูซับ
ปู้แว่นยังมันใหญ่แท้นะ
กันแดด
คือแว่นมายิ่งแท้เฮ้ยใช่บ่นะ เพิ่นไปได้มันจะใส่
ใส่สงกรานต์นะใช่ไหมคือเลย
นี่เอาจะไปก่อนบ่
กินง่ายๆปิ้ง กบปิ้งปลา ปิ้ง
จานมันถือว่าเราก็พอมันใหญ่เนาะ
ฮะ
ฮะ
จานดาวเทียมมันถือกันว่าก็พอมันใหญ่
ตัวใด
มันโตอยู่บ้านแล้ว
ถือกันแล้ว ของเราตัวใดมันตาย
ตัว หัวดูดมันนี่จานแหละมันมีตัวเขาดึงออกบอกเจ็บดึงออก
ว่าดูดมัน
หัวดูดมัน
พ่อดูนะ
ดูดสัญญาณ
มองหันเขากล่องมันน่ะ
วันนั้นบอลจานแล้ววันหาจานนั่น
ไปเบิ้งเลย
เขาดูดมัน ดูดสัญญาณ เลย มาสัญญาณบ่ได้ป่ะ
เยี่ยมมองนะ เมื่อ เนี่ย
กล้องดูสัญญาณ บอลเสียบใส่จานนะ บอลเสียบใส่กล่องจานที่ ใช้เลขสองได้บ่บัดนี้โอ้มันสิหักถิ่มแล้วแว่นนะ ไปย่อยเขาเมื่อก่อน เขียวขี่รถตามหลัง
ก็ได้
ครับ
ใส่เกียร์สองได้แล้วเนาะบัดนี้ ไปแล้วเขามาค้นเอาอีกรอบสองรอบก็ถือว่าเบิด
เบิดเบิดแล้วยังบ่เบิด
สองรอบบ่เบิดบ่
อืม
ยังมีหายจักหน่วย
ไหมังกร
หน่วยหนึ่ง
นี่มันบักหนังเลย ทางน่ะ ก็พยายามก็ไม่อยากของเมื่อไรไม่เขาแบบพยายามใช่มันแบบมันจะเห็นงูของข้างบอก
เคยเห็น กิน พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมา